สวัสดีครับ มาอยู่กับผมที่ช่องตั้มดั้มซิ่งเช่นเคยนะครับ ครับ มาดูกันไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ครับ ผมก็จะมีคลิปให้พี่น้องได้ดู ตลอดเส้นทางนะครับ
ไม่ไม่แตะแตะถวายไม่ได้ให้แกะถวายแตะน้ำไม่ต้องไม่ต้องก้มกราบ ไม่ต้องไม่ไม่ต้องครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง แตะครับแตะ อันนั้นยกขึ้นครับ
สาธุ
ไหวนะบนจากที่ไหนไหวนะ เสร็จก็ต้อง ปลูกของกันวะ ข้างในทำก่อนเลย
อะไรไม่ได้แล้ว
เลิกมาได้แล้ว ก็จะอยู่ปลูกของก่อน
อะไรพี่มอส วิ่งไม่ได้แล้ว
ปั๊มอยู่ข้างหน้าครับ
เราไปดูของที่ปั๊ม ดูอะไรที่คือ ไปไหน ไปกันสอง
เก่งเด็ด
<laughs> เขาทำก๋วยเตี๋ยวเอาไว้ข้างข้างล่างตรงนี้ค่ะ จะมีก๋วยเตี๋ยวกับข้างล่างตรงนี้ ใช่บรรยากาศ
อยากได้หลายๆ
ซ่อนอะไร อ้าวครับซ่อนกระเป๋าสตางค์อย่างนี้ครับ
นั่น
ครับอย่างนี้นะครับ
ไปเข้าห้องน้ำ
ครับตอนนี้หลวงพ่อท่านก็จะ แวะพักก่อนนะครับพี่น้องมาถึงปั๊มน้ำมันนะครับ อันนี้ก็มาถึงปั๊มน้ำมันพีทีนะครับ หลวงพ่อท่านก็จะพัก สักแป๊บนะครับ
เข้าพักห้องน้ำก่อน ในละห้องน้ำผู้หญิงผู้ชายมองใดละบัด ลงมุกแล้ว
ครับนี่นะครับบรรยากาศอยู่ใน ปั๊มนะครับ ญาติ โยมเลื่อมใสศรัทธาหลวงปู่ท่านนะครับนี่ตอนนี้ก็แยกย้ายกันก่อนนะพี่น้องเนี่ย ไปพักกันนะครับ ไป <coughs> เผื่อใครอยากกินน้ำกินอะไรนะครับ ก็พักก่อนนะครับ ก็มีญาติโยมเดินตามมาเยอะนะครับพี่น้อง นี่นะครับที่ ญาติพี่น้องเรานะครับที่เดินตามมานะครับ
เท้าพองแล้ว
แต่เราอาบัติเราอาบัติมันบ่ถึงเราดอกมันถึงเฮาครับ เพราะว่า เรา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 บ่ได้เลยกับเงินนี่คือมาบอกง่ายๆคือเป็นในหลวง หลวงพ่อเลยบ่กล้าเหยียบ ครับบอกง่ายๆคือคือ สูงเพิ่นสูงแล้วนะเพิ่นนั่งเหยียบมันบ่ได้ หาเฮาเฮ็ดไป เพิ่นอาบัติให้เฮาเลย
ครับ
เอาไว้น้ำโตเพิ่นคอหัวให้เฮาก็ได้เป็นลูกกระเป๋า ถ้าเอาเมื่อกี้น่ะสะดุด ขนาดตรวจสอบแล้วอันดีเลยยังสะดุดเดียว ครับ พ่อประจำพ่อหลายครับแต่ละหม่อง
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อรับชมคลิปต่อไปนะครับ